เมืองพญามังลาย สายใยน้ำกก พระหยกล้ำค่า ไร่แม่ฟ้าหลวงรวมใจ น้ำตกใสขุนกร จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย ผู้คนให้ความสนใจ อยากเข้ามาสัมผัสธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่มีมนต์เสน่ห์แห่งล้านนา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเหนือ จึงทำให้จังหวัดเชียงรายมีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาเยี่ยมเยือนอย่างไม่ขาดสาย อำเภอเมืองเชียงราย เป็นอำเภอที่เป็นสื่อกลาง ด้านการท่องเที่ยว การคมนาคม ขนส่ง เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม ในพื้นที่กว่า 1,216 ตารางกิโลเมตร เขตการปกครอง 15 ตำบล ของอำเภอเมืองเชียงราย มีสถานที่ที่น่าสนใจที่ไหนบ้าง เชิญท่านไปรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมครูพัฒน์พัดลมจาก LTSCI และนี่คือรายการที่จะพาคุณไปกินไปเที่ยวตามที่ต่างๆ รายการออกซูกออกสอด EP ที่ 2 รายการที่ทำให้คุณยิ้มได้แต่ไม่ตลอด รายการออกซูกออกสอดนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่สสช บ้านสามัคคีใหม่ค่ะตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้เราก็มาทำโครงการศูนย์วิทย์ใกล้ชิดชุมชนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีอะไรน่าติดตามนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ